สวัสดีครับเพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับ 094-4353584 นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับผม ขูดมะพร้าวตั๊กแตนนะครับผมลูกขูด 8 นิ้วนะครับ มอเตอร์ 2 แรงนะครับ อยู่ที่ 23,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่สวยงามนะครับสแตนเลสทั้งตัวนะครับผมต่อมาจะเป็นกระเทาะนะครับ ฟันคู่นะครับ 14,000 บาทนะครับ ฟันเดียวฟันคู่ราคาเท่ากันนะครับผม หลายคนถามต่างยังไงนะครับผมฟันเดียวใช้ง่ายกว่านะครับ เปรียบเสมือนขวานหนึ่งอันนะครับ ถ้าฟันคู่เนี่ยเปรียบขวาน2อันนะครับ มันจะแรงกว่า จะเน้นสำหรับลูกใหญ่ๆนะครับผมแต่ใครคล่องใช้งานได้ หรือว่ามีประสบการณ์นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง2แบบนะครับผม นี่ครับ ขูดชั้นนะครับ ใครสนใจก็ครับติดต่อได้ครับที่เพจอุปกรณ์ประกอบอาชีพนะครับ 0816346561 นะครับ 094-4353584 นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ